สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของแบรนดี้ เวล นักศึกษาสาวที่ออกไปเที่ยวกลางคืน และเธอก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย แบรนดี้ เวล ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะไปเที่ยวกลางคืน ก่อนที่เธอจะเริ่มกลับไปเรียนในภาคฤดูใบไม้ร่วง เพราะในคืนนั้นเธอวางแผนที่จะไปที่ไนท์คลับที่มีชื่อว่า Graham Center Station ซึ่งอยู่ที่ลองวิลในรัฐเท็กซัส ในเย็นวันที่ 2 เดือนสิงหาคม ปี 2006 เธอตัดสินใจไปที่นั่น เธอขับรถออกจากอพาร์ตเมนต์ของเธอที่มีชื่อว่าบราโบโลในรัฐเท็กซัส เพื่อที่จะไปที่บ้านแม่ของเธอที่อยู่ในเมืองไทเลอร์ รัฐเท็กซัส เธอใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 30 นาที เพราะเธอหวังว่าน้องสาวของเธอจะไปที่ไนท์คลับกับเธอด้วย แต่ในคืนนั้นน้องสาวของเธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย แบรนดี้จึงไม่อยากพลาดโอกาสสุดท้ายที่จะสนุกก่อนที่เธอจะกลับไปที่โรงเรียน แบรนดี้จึงตัดสินใจไปที่ไนท์คลับคนเดียว และก็ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลย แบรนดี้เรียนจบการศึกษาจากชาเป้ฮิลล์ไฮสคูล และเธอก็ยังเคยเป็นสมาชิกของวงดนตรีและกองธงของโรงเรียน แบรนดี้เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากมาย จึงทำให้เธอได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเท็กซัส แม้ว่าเธอจะทำผลการเรียนได้ดีในปีแรกๆ แต่ต่อมาเธอเริ่มมีความรัก และทำให้เธอตัดสินใจแต่งงานในวัยเพียง 19 ปี แต่เธอก็ยังคงเรียนที่มหาวิทยาลัยต่อ แต่ในที่สุดเธอไม่สามารถจัดการกับชีวิตของเธอได้ ระหว่างการเรียนและชีวิตที่บ้านของเธอ เธอจึงตัดสินใจออกจากมหาวิทยาลัย หลังจากจบชั้นปีที่ 2 ของเธอ แต่เธอก็สัญญากับตัวเองว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลับไปที่โรงเรียน เพื่อทำตามความฝันที่เธออยากจะเป็นครูให้เป็นจริง แต่ชีวิตหลังแต่งงานของเธอเริ่มมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการหย่า เธอจึงตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่ซานอันโตนิโอ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ และทำให้ความฝันที่จะกลับไปเรียนมหาวิทยาลัยของเธอ ต้องถูกชะงักไว้ก่อน แบรนดี้เพิ่งกลับมาจากที่อีสต์เท็กซัส และเธอก็ตัดสินใจลงทะเบียนเรียนที่วิทยาลัยชุมชน แต่เธอก็รู้สึกกังวลเล็กน้อย เกี่ยวกับการกลับไปเรียนที่วิทยาลัย เพราะเธออายุมากกว่าเพื่อนร่วมชั้นส่วนใหญ่ แต่เธอก็รู้สึกตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน และเธอก็กำลังจะเข้าร่วมวงดนตรีอีกครั้ง เธอตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเริ่มแคมป์วงดนตรีในอีก1สัปดาห์ข้างหน้า แบรนดี้ประสบปัญหาด้านการเงินอยู่บ้าง แต่เธอเพิ่งได้รับการว่าจ้างที่วอลมาร์ทในท้องถิ่น และเธอก็ยังรู้สึกโชคดีที่เธอยังรับเงินเดือนอย่างสม่ำเสมอ ก่อนที่จะหางานได้ เธอเคยคิดที่จะเอาเครื่องประดับของเธอบางส่วนไปที่โรงรับจำนำ เพื่อที่จะดูว่าเธอจะได้เงินจากเครื่องประดับเหล่านี้เท่าไหร่ ทุกอย่างในชีวิตของเธอดูเหมือนจะราบรื่นดี และเธอก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าอนาคตจะนำมาซึ่งอย่างไร แอลเลน แทน แม่ของแบรนดี้ รู้สึกประหลาดใจเมื่อแบรนดี้ปรากฏตัวที่บ้านของเธอ ในคืนวันที่เธอออกไปเที่ยวไนท์คลับ แม่ของเธอหวังว่าลูกสาวจะอยู่ที่นั่นกับเธอสักระยะหนึ่ง แต่แบรนดี้มีความตั้งใจและแน่วแน่ที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกในคืนนั้น ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีน้องสาวของเธอไปด้วยก็ตาม ในคืนนั้นแบรนดี้สวมใส่เสื้อสีเข้มลายดอก และกางเกงกาโชสีสนิม แบรนดี้แต่งหน้าเพียงเล็กน้อย เธอแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยการสวมใส่รองเท้าส้นสูง เมื่อเธอโผล่ออกมาจากห้องน้ำ เธอก็ถามแม่ของเธอว่าเป็นอย่างไรบ้าง แอลเลนจึงตอบลูกสาวของเธอว่าเธอดูน่ารักเป็นอย่างมาก ก่อนที่แบรนดี้จะออกไป แบรนดี้ถามแม่ของเธอว่าเธอขอยืมรถคืนหนึ่งได้ไหม เพราะรถของเธอน้ำมันเหลือน้อย แต่แม่ของเธอก็ปฏิเสธ เพราะรถของเธอก็น้ำมันเหลือน้อยเช่นกัน แบรนดี้จึงออกจากบ้านไปด้วยรถของเธอเอง ก่อนที่เธอจะไปไนท์คลับ แบรนดี้ได้แวะไปที่ลานโบว์ลิ่งใกล้ๆ ที่ซึ่งเจเน็ตกรีน เพื่อนของครอบครัวเธอทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่นั่น แบรนดี้บอกกับเจเน็ตว่าแม่ของเธอบอกว่าเธอสามารถสั่งเครื่องดื่มและเรียกเก็บเงินจากบัญชีของแม่เธอได้ ขณะที่เธอนั่งดื่มอยู่ที่บาร์ แบรนดี้ได้บอกกับเจเน็ตเกี่ยวกับแผนการของเธอสำหรับคืนนี้ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 45 นาที และเธอก็ไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน เจเน็ตจึงได้เตือนแบรนดี้ให้ระวังตัวด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอไม่คุ้นเคยกับสถานที่ แบรนดี้ยักไหล่ด้วยรอยยิ้ม และบอกเธอว่าสบายมาก แบรนดี้ดื่มไปแค่ครึ่งแก้ว ก่อนที่เธอจะบอกเจเน็ตว่าเธอกำลังจะไปแล้ว และจะมาพบกับเธออีกครั้งในภายหลัง แม้ว่าแบรนดี้จะยืนยันว่าเธอสบายดี แต่เธอก็ไม่รู้จริงๆว่าสถานที่ที่เธอกำลังจะไปนั้นเป็นอย่างไร เธอโทรศัพท์ไปที่สถานีเกรแฮมเซ็นเตอร์หลายครั้ง ระหว่างการขับรถ เพื่อที่จะสอบถามเกี่ยวกับเส้นทาง และก่อนที่เธอจะโทรไปที่ไนท์คลับ เธอได้ขับรถออกนอกเส้นทางไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ในที่สุดเธอก็หาทางไปที่นั่นได้สำเร็จ และเธอก็เข้าไปในไนท์คลับประมาณ 22:30 น.
แม้ว่าแบรนดี้จะบอกกับแม่ของเธอว่า เธอกำลังจะไปพบเพื่อนที่ไนท์คลับ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น ในคืนนั้นแบรนดี้ได้สอบถามน้องสาวของเธอและแม่ทูนหัวของเธอว่า อยากไปที่สถานีเกรแฮมกับเธอไหม แต่ทั้งสองก็ปฏิเสธ และแม่ของเธอคิดว่าแบรนดี้อาจจะไปพบเพื่อนเก่าสมัยมัธยมปลายที่ไนท์คลับ แต่เพื่อนๆของเธอไม่มีใครพูดถึงแบรนดี้เกี่ยวกับเรื่องที่ไปเที่ยวในคืนนั้นเลย ภาพจากกล้องวงจรปิดของสถานีเกรแฮมเซ็นทรัลจะเห็นว่าแบรนดี้อยู่คนเดียวที่นั่น และเห็นเธอออกไปจากไนท์คลับคนเดียว ในเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง เธอได้เข้าไปพูดคุยกับคนหลายๆคนในไนท์คลับ แต่เธอก็ไม่เจอใครที่เธอรู้จักเลย จากภาพในกล้องวงจรปิดไม่ชัดเจนว่าเธอดื่มหรือไม่ดื่มขณะที่อยู่ที่นั่น แต่ข้อมูลจากผู้ที่ได้พูดคุยกับเธอ พวกเขาจำได้ว่าเธอดูปกติดี ในเช้าวันรุ่งขึ้น แม่ของเธอตื่นขึ้นมา กลับพบว่าแบรนดี้ไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่เธอก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะเธอคิดว่าแบรนดี้อาจจะดื่มมากไปหน่อย และไม่สามารถกลับบ้านได้จึงนอนค้างกับเพื่อน แบรนดี้อาศัยอยู่กับเพื่อนของเธอในบราวโบโล และในคืนนั้นเธอไม่ได้กลับมาที่ห้อง เพื่อนของเธอจึงเริ่มกังวลเกี่ยวกับตัวเธอ จึงได้โทรหาแม่ของแบรนดี้เพื่อสอบถามว่าเธอยังอยู่ที่นั่นหรือไม่ แม่ของแบรนดี้ได้ยินเช่นนั้น เธอจึงเริ่มกังวลเช่นกัน และเธอก็ได้โทรเข้ามือถือของลูกสาว แต่ก็ไม่มีการตอบรับ เธอจึงได้ฝากข้อความเสียงไว้หลายข้อความ แต่ก็ไม่มีการตอบรับเช่นกัน ในเช้าวันต่อมาก็ยังไม่มีวี่แววหรือข้อความใดๆจากแบรนดี้ และแม่ของเธอก็เริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าแบรนดี้จะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม แต่เธอก็ไม่เคยขาดการติดต่อเป็นเวลานานๆเช่นนี้ เพราะโดยปกติแล้ว เธอจะตอบกลับข้อความหรือเมลเร็วมาก เธอจะไม่ปล่อยทิ้งไว้นานๆแบบนี้ แม่ของเธอพยายามโทรหาเธอเรื่อยๆ แต่ในบ่ายวันนั้นข้อความเสียงของแบรนดี้เต็ม และเธอก็ไม่สามารถฝากข้อความได้อีก เธอจึงตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และบอกว่าลูกสาวของเธอหายตัวไป หลังจากที่แอลเลนแม่ของแบรนดี้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในไทเลอร์ เจ้าหน้าที่ก็รีบมาที่บ้านของแบรนดี้เพื่อที่จะรับรายงานคนหาย แม่ของแบรนดี้ให้รายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ว่าแบรนดี้ไปที่ไนท์คลับใกล้ๆบ้าน เพราะเธอเข้าใจว่าแบรนดี้น่าจะไปที่นั่น ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่กี่ช่วงตึก แต่น้องสาวของแบรนดี้ได้บอกกับแม่ของเธอว่าแบรนดี้วางแผนที่จะขับรถไปที่ลองวิวและไปที่สถานีเกรแฮมเซ็นทรัล มิเชลโค แม่ทูนหัวของแอลเลนและแบรนดี้กังวลว่ารถของแบรนดี้อาจจะเกิดปัญหาระหว่างการเดินทางไปที่ลองวิวหรือระหว่างทางกลับบ้าน เพราะก่อนที่เธอจะออกไป เธอได้บอกว่าน้ำมันรถของเธอเหลือน้อย แม่ของแบรนดี้รู้สึกโกรธ ที่เธอไม่บอกว่าเธอวางแผนจะขับรถไปที่ลองวิว ซึ่งมันอยู่ไกลมาก เพราะแบรนดี้รู้ว่าเธอคงไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจของไทเลอร์ทราบว่าแบรนดี้น่าจะหายตัวไปจากลองวิว พวกเขาจึงบอกกับแม่ของแบรนดี้ว่าให้เธอโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นั่น และหลังจากนั้นแม่ของแบรนดี้จึงได้ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ตำรวจในไทเลอร์ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจของลองวิวไม่ได้กระตือรือร้นมากนัก และพวกเขากลับบอกแม่ของแบรนดี้ว่าลูกสาวของเธอโตแล้วที่จะสามารถไปไหนมาไหนได้ตามต้องการ ครอบครัวและเพื่อนๆของแบรนดี้มั่นใจว่าเธอไม่ได้หนีไปไหน และพวกเขาก็ออกตามหาเธอด้วยตัวเอง ขณะที่แอลเลนแม่ของแบรนดี้อยู่ที่บ้านและเริ่มโทรหาเพื่อนๆของแบรนดี้ มิเชลแม่ทูนหัวของแบรนดี้จึงได้ตัดสินใจขับรถไปที่สถานีเกรแฮมเพื่อตามหาแบรนดี้ เธอค้นหาที่จอดรถและบริเวณโดยรอบเพื่อหาร่องรอยของแบรนดี้หรือรถของเธอแต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไร และเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เมื่อมิเชลไปที่ลองวิวเพื่อค้นหารถของแบรนดี้จนในที่สุดก็พบรถของแบรนดี้แต่ก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับคดีการหายตัวไปของแบรนดี้เลย ทหารจาก Texas Department of Public Safety เป็นผู้ที่พบเห็นรถจอดอยู่ข้างถนน ในเช้าของวันพฤหัส ประตูด้านคนขับเปิดออกบางส่วน เขาลองเข้าไปเช็คดูรถใกล้ๆ และเช็คป้ายทะเบียนรถ ว่าเป็นรถที่ถูกขโมยมาหรือไม่ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ารถอาจจะเสียแล้วเจ้าของอาจจะจอดทิ้งไว้ก่อน และเขาก็คิดว่าถ้าเจ้าของรถไม่มาเอารถกลับไป รถอาจจะถูกลากไปไว้ที่อื่นก็ได้ แบรนดี้ไม่ได้ถูกบันทึกว่าเป็นบุคคลสูญหายในเวลานั้น ในวันที่ 8 สิงหาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจค้นรถและบริเวณโดยรอบ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบกระเป๋าสตางค์ของแบรนดี้ถูกพบที่เบาะหลัง พร้อมกับโทรศัพท์มือถือและผ้าเช็ดปากที่มีชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ ที่นั่งคนขับถูกดันไปด้านหลัง เหมือนกับว่าคนขับรถคันนี้เป็นคนตัวสูงใหญ่ แต่ความเป็นจริงแล้วแบรนดี้สูงประมาณ 150 เซนติเมตร และคงไม่สามารถขับรถโดยที่เบาะนั่งอยู่ในตำแหน่งนั้นได้ ในตอนนั้นทุกคนเชื่อว่าแบรนดี้อาจจะตกเป็นเหยื่อของการกระทำที่ไม่เหมาะสม และในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเริ่มการสืบสวนการหายตัวไปของแบรนดี้ และเขาก็ยืนยันว่าเขาพบเธอที่สถานีรถไฟกลางของเกรแฮมในคืนวันพุธ และได้พูดคุยกับเธอระยะหนึ่ง เขาเสนอที่จะซื้อเครื่องดื่มให้เธอ แต่เธอก็ปฏิเสธ และเธอก็บอกกับเขาว่าเธอกังวลเรื่องน้ำมันหมด แล้วเธอก็ออกไปจากคลับ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกับเธออีก ต่อมานักสืบได้ถูกส่งไปที่สถานีเกรแฮมเซ็นทรัล และพวกเขารู้ว่าก่อนที่จะเข้าไปในไนท์คลับ จะต้องใช้บัตรประจำตัวเพื่อยืนยัน และพวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถระบุเวลาที่แน่นอนในการรูดบัตรของแบรนดี้ ภายในไนท์คลับมีกล้องวงจรปิดหลายตัว และพวกเขาได้เก็บรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิด ในคืนที่แบรนดี้หายตัวไป เพื่อนำไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อนักสืบเช็คดูภาพในช่วงเวลาที่ใบอนุญาตของแบรนดี้ถูกรูด และเห็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นแบรนดี้กำลังพูดคุยกับชายสองคนที่มากับเธอ แต่ก็ยังไม่ได้มั่นใจ 100% ว่าผู้หญิงในวิดีโอเป็นแบรนดี้หรือไม่ พวกเขาขอให้ครอบครัวของแบรนดี้มาที่สถานีตำรวจเพื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิด แม่ของแบรนดี้ซึ่งยังอยู่ในความโกรธเคืองเธอ และเธอยังไม่พร้อมที่จะไป เธอจึงได้ส่งสมาชิกคนอื่นของครอบครัวไปแทน เมื่อพวกเขาไปถึงและได้ดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิด พวกเขาก็ยืนยันว่าผู้หญิงในวิดีโอก็คือแบรนดี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยภาพวงจรปิดที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแบรนดี้ให้กับสื่อข่าวต่างๆ โดยหวังว่าจะสามารถระบุตัวตนของชายสองคนที่อยู่กับแบรนดี้ได้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้รับเบาะแสมากมาย แต่ก็ไม่มีใครนำไปสู่ตัวของแบรนดี้หรือผู้ชายที่อยู่กับแบรนดี้ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อไอเลนแม่ของแบรนดี้เห็นวิดีโอนี้ เธอไม่เชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นคือลูกสาวของเธอจริงๆ แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะดูคล้ายกับลูกสาวของเธอ และมีรูปร่างเหมือนกัน แต่เสื้อผ้าที่ผู้หญิงคนนั้นสวมใส่ ไม่ใช่ชุดที่แบรนดี้ใส่ออกไปในคืนนั้น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา พี่สาวและพี่เขยของแอลเลนแม่ของแบรนดี้ได้ไปที่สถานีตำรวจของลองวิล เพื่อที่จะเช็คดูวิดีโอ และภายในไม่กี่นาทีพวกเขาก็บอกว่าในวิดีโอนั้นไม่ใช่แบรนดี้หลานสาวของพวกเขา และพวกเขายังบอกอีกว่าเวลาในวิดีโอของกล้องวงจรปิด ห่างจากเวลาของเครื่องรูด ID 9 นาที แต่เมื่อแม่ของแบรนดี้เห็นภาพใหม่ เธอจึงมั่นใจว่าเป็นภาพของแบรนดี้ เพราะเสื้อผ้าที่ผู้หญิงคนนี้สวมใส่ เธอจำได้ว่ามันคือชุดที่แบรนดี้ใส่ก่อนออกจากบ้าน และเธอก็มาถึงและออกจากสถานีเกรแฮมเซ็นทรัลเพียงลำพัง แต่อย่างไรก็ตามขณะที่เธอออกจากไนท์คลับ ก็เห็นชายนิรนามสวมใส่หมวกคาวบอยสีขาว ยืนอยู่ข้างหลังเธอ เมื่อเขาไปที่ลานจอดรถจะดูเหมือนว่าเขาจะมุ่งหน้าไปคนละทางกับแบรนดี้ ทันทีที่แบรนดี้เคลื่อนตัวออกจากระยะการมองเห็นของกล้องวงจรปิด ก็จะสามารถมองเห็นเงาที่ดูเหมือนจะบ่งบอกว่าเธอเปลี่ยนทิศทางและมุ่งหน้าไปยังชายคนนั้น ความพยายามในการระบุตัวชายคนนี้ไม่ประสบผลสำเร็จ และไม่มีใครรู้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของแบรนดี้หรือไม่ เพราะที่ลานจอดรถไม่มีกล้องวงจรปิด นักสืบได้โทรติดต่อกับรายชื่อทั้งหมดที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือที่พบหลังรถของแบรนดี้ ซึ่งพวกเขาสันนิษฐานว่าเป็นของแบรนดี้ บางคนที่พวกเขาโทรหาก็รู้ว่าแบรนดี้คือใคร แต่บางคนก็ไม่รู้จักเธอ พวกเขาจึงเกิดความสับสนเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนกระทั่งพวกเขานำโทรศัพท์ไปให้แม่ของแบรนดี้ดู จนพวกเขาได้คำตอบว่าโทรศัพท์นี้ไม่ใช่ของแบรนดี้ แต่มันเป็นของแฟนเก่าเธอ ซึ่งตอนนั้นเขาเป็นทหารอยู่ ในเวลาต่อมาพวกเขาได้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือของแบรนดี้แล้ว แต่พวกเขากลับพบว่าไม่มีกิจกรรมใดๆบนโทรศัพท์ของเธอเลย เป็นเวลากว่า1สัปดาห์หลังจากการหายตัวไปของเธอ แต่หลังจากนั้นก็มีการโทรเข้าและโทรออกจากโทรศัพท์ของเธอหลายครั้ง การโทรหลายร้อยครั้งติดกัน ความยาว 1-2 นาที เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีใครบางคนแอบใช้โทรศัพท์ของแบรนดี้ในการสื่อสารเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ได้ติดตามโทรศัพท์ไปยังชายคนหนึ่งและหลานสาวของเขา และชายคนนี้อ้างว่าเขาพบโทรศัพท์ตกอยู่บนพื้นในวันที่ 11 สิงหาคม เขาจึงตัดสินใจเริ่มใช้มัน ชายคนนี้ซึ่งไม่เคยเปิดเผยชื่อ เขาเคยมีประวัติเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายมาก่อน และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุ้นเคยกับเขาอยู่แล้ว สถานที่ที่เขาอ้างว่าพบโทรศัพท์อยู่ในพื้นที่ที่มีสิ่งผิดกฎหมายสูง ซึ่งอยู่ห่างออกจากทางหลวงที่พบรถของแบรนดี้ประมาณ 4 ช่วงตึก และไม่น่าเป็นไปได้ที่โทรศัพท์ของเธอจะไม่มีใครสังเกตเห็นบนพื้น เป็นเวลา 9 วันก่อนที่จะถูกพบ ชายผู้นี้และหลานสาวของเขายินยอมที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวพวกเขาไปเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อที่จะสอบถามเกี่ยวกับการหายตัวไปของแบรนดี้ และพวกเขาก็ได้ผ่านมันมาได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวว่าเขาเป็นบุคคลที่น่าสนใจในคดีนี้ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้มีหลักฐานใดๆ ที่จะเชื่อมโยงเขาโดยตรงกับการหายตัวไปของแบรนดี้ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีการออกค้นหาแบรนดี้อยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยพบเงื่อนงำใดๆ ที่บ่งชี้ถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับเธอ และมีหลายทฤษฎีแต่ก็ไม่มีหลักฐานสนับสนุนหรือหักล้างทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่ง สมาชิกในครอบครัวของเธอ กลัวว่าเธอจะถูกลักพาตัว และถูกบังคับให้เข้าสู่วงจรผิดกฎหมาย พวกเขาไม่ต้องการที่จะคิดถึงความเป็นไปได้ ที่เธออาจจะเสียชีวิตหรือว่ายังมีชีวิตอยู่ แอลเลนแม่ของแบรนดี้ปฏิเสธที่จะหยุดตามหาลูกสาวของเธอ และจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเธอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแบรนดี้ และคดีการหายตัวไปของแบรนดี้ก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ